อยากมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับตัวเองนะคะ ค่ะเริ่มต้นก็คือเกี่ยวกับ คอริเดย์ค่ะที่ประทับใจ แต่ก่อนเนี้ยเป็นคนที่มี ฝ้าเต็มหน้าเลยค่ะพอสมควร แล้วก็ มีปัญหา มีรอยตีนกาแล้วก็รอยเหี่ยวย่นที่ใบหน้านะคะ หลัง จากที่ใช้ครีมไหนที่ว่าดีๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะซื้อมาใช้แต่ก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะฝ้าก็ยังขึ้นเต็มหน้าอยู่ค่ะ พอมาใช้กินผลิตภัณฑ์คอริเดย์ค่ะ ตอนนี้ใช้ไปแล้วทั้งหมด5กล่องค่ะ ค่ะกินไปแล้ว5กล่องผลที่เกิดขึ้น กับหน้าหนูอย่างชัดเจนก็คือเริ่มแรกรอยเหี่ยวย่นที่ ตรงหน้าผากค่ะหายไปค่ะแล้วก็ร่องลึกตรงแก้มค่ะ แล้วก็รอยตีนกาตรง ข้างตาก็หายไปค่ะ อันที่สองก็ฝ้าที่อยู่ ตรงใบหน้าค่ะเต็มแก้มทั้งสองข้างแล้วก็ตรงที่จมูกค่ะก็ลดลงแล้วก็หายไปค่ะ ค่ะแล้วที่สำคัญก็คือสามีหนูเองเนี่ย มาจับที่หน้าแล้วก็ ดูว่าเอาแต่ก่อนหนูถึงไม่เป็นแบบเนี้ยนะคะคือหน้าเนี่ยมีความอิ่ม เหมือนหน้าหนูเต็มกว่าเดิมค่ะทั้งที่ไปชั่งน้ำหนักเท่าเดิมค่ะ น้ำหนักก็55เท่าเดิมแต่ทำไมหน้าเนี่ยเหมือนสมัยตอน อายุ25อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะเพราะว่า หนูจะมีเนื้อแก้มเป็นคนมีเนื้อแก้ม ค่ะซึ่งแต่ก่อนไม่เป็นแบบนั้นค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยาก มาแชร์ประสบการณ์ว่าการกินคอริเดย์เนี่ยดีจริงๆค่ะดูแลเรื่อง โครงสร้างภายในแล้วก็เกี่ยวกับฝ้าแล้วก็ ทุกอย่างนะคะที่เกี่ยวกับร่างกายเรา ค่ะก็แชร์ประสบการณ์ค่ะ
พี่เล็กสอบถามนิดนึงสิครับว่า รู้ไหมครับว่าสาเหตุของการเป็นฝ้าเนี่ยเราเกิดเป็นฝ้าเนื่องจากอะไร เพราะส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นฝ้าเนี่ยนะครับเท่าที่ผมสังเกตนะครับก็คือเกิดขึ้นมาจากว่า อันดับแรกเลยนะครับ ประจำเดือนมาไม่ค่อยเป็นปกตินะครับของเสียสะสมอยู่ในเลือดนะครับแล้วมันก็ตีขึ้นหน้าก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องฝ้านะครับหรือสองเนี่ย ใช้เครื่องสำอางนะครับแล้วเผอิญเครื่องสำอางบางอย่างเนี่ยมันจะมีอาจจะมีสารสเตียรอยด์ นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะเสร็จปุ๊บพอเวลาไปโดนแดดมากๆนะครับแดดมันก็จะมีปฏิกิริยา นะครับต่อเมลานินหรือเม็ดสีผิวที่อยู่ใต้ผิวหนังก็จะทำให้เกิดอาการเป็นฝ้าเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็พยายามจะรักษายังไงก็ไม่ค่อยจะหายนะครับแต่พอ แต่ละคนนะครับที่มีโอกาสที่จะมาทานตัวคอลลิเดย์นะครับ ก็ต้องทานคอลลิเดย์อย่างเดียวเนี่ยกระช้านะถ้าทานคอลลิเดย์กับผักเม็ดด้วยเนี่ย มันจะทำให้ฝ้าที่เราเป็นอยู่ ไม่ว่าจะไปสาเหตุเนื่องจากอะไรนะฝ้าเนี่ยจะหายเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์